กลับมาดูรีวิวครับทาง ทางที่จะไป ข้างหลังผมปักธงชัยนะครับ จะเดินทางไป โชคชัยเข้าเส้นสองเก้าศูนย์ครับเนี่ยข้างหน้าสองเก้าศูนย์ ในข้างหน้าผมคือเส้นสองเก้าศูนย์ครับ ถ้าตรงไปคือสวนสัตว์ครับซ้ายมือไปสระบุรีไปสูงเนินแต่ขวามือเนี่ย ไปสองเก้าศูนย์ผ่านไปทางเจมิงครับเนี่ย เส้นนี้ครับเนี่ย ตอนนี้ผมจะไปได้ไหมลองดูครับไปยังไง ทางนี่ครับเนี่ยนี่จะเข้า เส้นนี้ครับเนี่ย นี่จะเข้าไป ไปทางเจมิงนะครับไปทางตะโนดนะครับ แต่ตอนนี้ยังยังไม่แล้วนะครับ มาดู เพราะฉะนั้นก็จะเป็นต้องเลี้ยวไปทางสวนสัตว์นิดนึงแล้วก็ตีโค้งไปอ้อมมาเนี่ย นะครับ ชะลอรถนะครับข้างหลังก็ปักธงชัยครับสรุปว่ายังขึ้นไม่ได้ที่สองสองเก้าศูนย์จะต้องเลี้ยวไปทางสวนสัตว์นิดนึง จากปักธงชัยข้างหลังผมนะครับข้างหน้าคือสวนสัตว์นะครับโคราช แต่ก็จะต้องแอบทางขวาเพื่อขึ้นไป วกมาแล้วไปขึ้นสองเก้าศูนย์นะครับ ครับข้างหน้า ต้องไปเลี้ยวไกลอยู่ครับ นี่ครับต้องมา ต้องมาเลี้ยวตรงนี้ครับเนี่ย ข้างหน้านั่นสวนสัตว์นะครับ แต่เราจะไม่ไปสวนสัตว์เราจะเข้าสองเก้าศูนย์ทางขวาเลย ก็ไปออกเส้นโชคชัยเข้าด่าน เข้าแถวแถวตมนะครับ ตอนนี้เลี้ยวแล้วครับเนี่ยผมจะไปพอไปปุ๊บผมไปทางซ้ายมือเมื่อกี้ผมมาจากทางนู้นครับนะปักธงชัยครับตอนนี้ฝุ่นมากนิดนึงครับมองอะไรก็ลำบาก นะผมเลี้ยวว่านะครับตรงเกือบถึงสวนสัตว์นะครับตรงไอ้ป้ายประตู แต่ผมจะแอบเข้าเส้นซ้ายนะครับ หาทางเข้าเส้นซ้ายเพื่อไปเข้าสองเก้าศูนย์ซ้ายมือนะครับ นี่ครับเราจะเข้าเส้นนี้ครับ ไปโชคชัยแต่จะไปตะโนดต่อเลยนะครับ ตรงนั้นก็ยังไม่แล้วครับ เพราะนั้นก็รีวิวให้ดูว่า นี่ครับ นู่นที่ผมมาจากข้างหน้าปักธงชัย ผมก็จะเข้ามาทางเสร็จไปโชคชัยจากโชคชัยตัดไป ตะโนดแต่ตะโนดก็ยังไม่แล้วครับ ก็จะต้องไป ตรง แมคโครเราตัดไปทางมหิศลาธิบดีเราถึงจะเข้าเส้นมิตรภาพ โอเคครับ ความหมายก็ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามีเส้นขึ้นสองเก้าศูนย์เลยตอนนี้สองเก้าศูนย์ข้างหน้าผมก็ยังไม่ได้ต้องคงมาทางโซนซัดนิดนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าครับโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับ โชคดีมีตังค์ใช้ทุกคนครับ ยามเย็นเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์นครับพอดีเป๊ะเลยครับครับสวัสดีครับ ครับ